สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ได้ลงคลิปทำตอกทำอะไรนานครับ มีคลิปล่าสุดก็เป็นคลิปสั้นที่ลงไปครับ ตอกผิวข้าง พี่ชายบอกว่าให้เอา ไม้แก่ๆแล้วก็ให้ เอาผิวข้างๆเอานะครับ มันจะได้เหมือนติวนะครับ แกว่าไม่ต้องไปทำติวหรอก มันลำบากนะครับ แกว่าทำเหมือนติวก็เอาแบบไม้แก่ๆแล้วก็เอา ผิวข้าง แต่ว่าเอาใบเล็กๆ เอาติดติวเลย แกว่า แต่ว่าผมมีอยู่บ้องหนึ่งผมก็ ที่ผมตัดไว้ผมก็จะมา ขูด เปลือกออก แล้วก็ ทำเป็นตอกติวซะ แล้วก็ใต้ติวซะครับ มันเหลืออยู่ป้องเดียว มันมีอันเก่าอยู่ที่มีอยู่ครับ ที่ผมนี่ทาสีแดงไว้ เอ้ยทาสีน้ำเงินไว้นี่คือ เป็นด้านปลายครับ ก็คือเราจะทำสัญลักษณ์ไว้นะว่าอยู่ด้านปลายนะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านโคนครับด้านจับ อันนี้ยาว 41 ครับ ไม่ได้ขังข้อครับ พี่ชายบอกว่าไม่ต้องขังข้อ เพราะว่าเราใช้ใบเล็กไม่จำเป็นต้องขังข้อก็ได้ แล้วก็เราลงแลกเกอร์ด้วย มันก็มีโอกาสแตกค่อนข้างที่จะน้อย พี่ชายบอก ก็ทำตามสูตรพี่ชาย แต่ว่าผมจะทำเป็นตอกติว กับใต้ติวครับ ก็ ทำได้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องผ่าก็ได้ ให้ขูดผิวออกก่อนครับผม ผิวออกก็ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะ สต็อปวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ผ่าดูตอน ทำติวนะครับ ได้เป็นบางส่วนนะนี่ ไม้ไม่ให้ตรงนะ เราก็ ปาดให้ เปลือกมันออกหมดแล้ว แล้วก็ผ่านะครับ ผ่าเอา ว่าลักษณะที่เราจะผ่านี่คือ ผ่ายังไงผ่าให้ นี่ ผ่าแล้วก็ดูลายไม้ครับ ลายไม้มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันทำได้ไหมติวได้นะครับ ไม่ถึงว่ากับสวยมาก แต่ก็ไม่ได้ตรงมากเหมือนกัน ผ่าซีกในลักษณะ สัก อันนี้ไม่ตรงนะ ไม่ตรงก็ไม่ทำนะ เอาแต่อันตรงๆ ผ่า ความกว้างของซีกไม้สัก เซนครึ่ง ได้ไหมเนี่ย ดูแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะมันงอเกินไป เอาไว้ ทำ นี้ ปาดท้องออกแบบให้มันบางๆเลยนะ ผ่า พวกนี้ทิ้งนะ นี่ครับลักษณะนี้นะ แล้วก็ปาดให้มัน จะเอาขนาดเท่าไหร่ก็ค่อย เลือกเอานะครับ ได้2อันครับ นี่ อันนี้คือติวนะครับนี่ แล้วก็ผ่าเอาติว นี่ได้ติว อันนี้ใต้ติว ผ่าเอาใต้ติวอีกทีนึง อันนี้ ใต้ติวอันนี้ไม่เอาทิ้ง ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าใต้ติวจะสับง่ายกว่า บังคับง่ายกว่าถ้า ติวนี่แข็ง บังคับยาก ลักษณะนี้ครับผมนี่ สวมหัวไว้ อันนี้ไม่ได้ขังข้อนะ นี่แหละครับ ได้ไม้ ได้แค่นี้อันนี้ไม่ตรงทำไม่ได้ ติวมันถึงแพง ประมาณนี้ มาดูใกล้ๆครับนี่ อันเนี้ยมันไม่ได้ นี่ครับลายติวมันไม่ตรงนี่เห็นไหมครับ นี่ ทำไม่ได้เอาทิ้ง หรือก็ทำแกนกลางเหลาแล้วก็ดัดทำแกนกลางแต่อันเนี้ยมันคือมันตรงนี่ลายไม้ติวมันตรง นี่ มันพอที่จะทำได้ก็ โอเค นี่ ลักษณะนี่ตรง บางอันก็ งอนิดนึงก็สามารถที่จะดัดได้ อันนี้ก็ได้มา อันนี้ก็ได้ติวนี่ สุมหัวเป็นลมกลมแบบนี้ อันนี้คือใต้ติวที่ผมได้มา ได้2เส้น สมมติว่าถ้าติวได้2ใต้ติวก็จะได้2เหมือนกันเพราะว่าผมจะเอา ใต้ติวที่มันติดกับติวออกเลย ครับ ก็ คุณภาพก็ประมาณนี้โอเคครับผม